ส่งกันหลายคนทีเดียว
โอเคมา
ตอนนี้มีใครส่งบ้างครับ
ส่งทุกคนเลยใช่ไหมครับ
เยี่ยมเลย
ส่งทุกคนเลย
เหรอ
ส่งทุกคน
เอางี้เดี๋ยวเราให้จับรางวัลพิเศษดีกว่า
ครับ
รางวัลพิเศษสัก5รางวัลเรามีเป็นแพนทีนโปรวีมอบให้
5 รางวัล ว้าว
นะคะแล้วก็
ครับผมหลังจากนั้น
ถ้า หลังจากนั้นเราจะเป็นทองคำแล้ว
โอเคนะฮะ 5 รางวัลก่อนเลย
โอเคป่ะ มายืนข้างหน้าเลยเดี๋ยวแจกเลย
ครับ
ครับผม5รางวัลอ่ะ
เซ็นครับ
มาเซ็นก่อนรางวัลที่หนึ่ง
เซ็นก่อนเลยครับ
ครับ
เซ็นจับเลยครับ
นะ
ประกาศเลยครับ
ครับผม
ใครที่ได้อันนี้ไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้ทองนะ
คุณลิขิต
ไม่อยู่
<laughs> ไม่ได้แล้ว
พงทรัพย์การุณครับผม
อยู่ไหมคะ
ชูมือ
ไม่อยู่ถือว่าสละสิทธิ์เลยนะนับหนึ่งเลย
อยู่หรือเปล่าครับ
ครับ
นับหนึ่งทวนชื่ออีกทีได้ไหมคะ
คุณลิขิตพงทรัพย์การุณ
นับ
นับสองไปกินสเต็กร้านด้านหลังแล้วหรือเปล่า
2 <laughs> ไม่เกี่ยวกัน
ไปกินสเต็กร้านด้านหลังแล้ว
ไม่เกี่ยวกัน
ครับ
เออ
เอาละนะครับนางสาว โอ้โห
<laughs> เอ๊ะยังไงฮะ
พอเป็นนางสาวปั๊บมันตัดไปหลายช้อยเลย
นางสาว
นางสาวพรทิพย์แซ่โงครับ
อยู่ไหม
อยู่หรือเปล่า
นับหนึ่ง
ครับ
สองสามสละสิทธิ์
โอเคต่อเลยต่อเลยครับ
ทำไมเขาไปกันหมดแล้วอ่ะ
ไม่เพราะว่าหยอดตั้งแต่เช้าบางคนเขาหยอดตอนเช้า
อ๋อ
ครับผมต่อไปอ่ะเซ็นก่อนเลยครับผม
คุณมนัญญาสิริวัลครับ
อยู่ไหมนับหนึ่ง
อยู่หรือเปล่า
คือถ้าอยู่แจกไม่อยู่5คนนี้ถือว่าสละสิทธิ์เลย
นับสองและนับสามโอเคต่อเลย
ครับนางสาว
นี่คนที่สี่แล้ว
อีกแล้วอ่ะข้างหน้าหน้าหงอยเลยข้างหน้าแบบ
นางสาวอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้เขียนก็ไม่ได้เขียนไม่ระบุไง
นางสาว
ตัวเล็กมากเลย
ครับ
พาสุดี
พาสุดีพาสุดีโส
โส
พัถา
ภถา
อยู่ไหม
อยู่นู่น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 
ก็ไม่อยู่อีก
อ่ะเชิญเลยครับ
นู่นนู่นมาแล้วยินดีด้วย
ไอ้ยะ
โอเค
แล้วอีกหนึ่งชื่อค่ะอีกหนึ่งชื่อครบยัง
มาแล้ว อีกหนึ่งชื่อ
ครบยัง
สุดท้าย
สุดท้ายแหละ
นะฮะ
มาบนเวทีเลยค่ะ
ครับผม
คุณพจนีปะ
พจนีถูก
วรวิทย์
ครับ
ใช่วรวี
เชิญฮะเชิญฮะ
0817 7ตืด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 เยอะไป
ยาวมาก
โอ้
ยาวไป
สองท่าน
อยู่ตรงนี้สองท่านก็สองท่านนะฮะ
อ๋อเอาละ
มา
ติดต่อด้านข้างเลยด้านข้างพาขึ้นมาเลย
ครับผม
ครับ
เนื่องจากว่าสละสิทธิ์ไปสองเราจะให้ท่านละสองอัน
ครับ ครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้จับแจกทองด้วยนะฮะเดี๋ยวมอบสองท่านนี้ก่อนเลยโอเคเป็น
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวเรามอบเอง
รางวัล พิเศษ ฮะ
อะไรอ่ะ
โอเคครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเป็นแพนทีนโปรวีไปตรงกลางเลยค่ะตรงกลางเลย
ให้เลย
ครับเชิญครับ
ศิลปินประกบนะ
ครับ ขึ้นหน้านิดนึงขยับขึ้นหน้าหน่อยครับผมได้เห็นกันชัดๆนะฮะ
เราก็จะใส่ลงมาให้ลุ้นทองกันอีกรอบหนึ่ง
โอเคดีเลยจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะ
ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เสียสิทธิ์ไม่เสียสิทธิ์ นะคะ
ครับอันนี้เป็นรางวัลพิเศษเพิ่มเติมมา
ใช่ใช่
โอเคครับ
ทองคำหนักหนึ่งสลึงไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่เราโทรตาม
ใช่
ครับ
แจกหมด
แล้ว
ไม่ว่าจะอยู่หรือไป
นะคะ เอาป้ายว่าถือไว้ก่อนนะไหนถือ
ไม่ว่าจะอยู่หรือ
นะฮะ
เลย
ไปนะครับเราก็จะจับให้
แน่
จะให้เซ็นหรือให้พี่รุจจับดีให้เซ็นจับดีกว่า
อยู่สิอยู่
โอเค
จับกี่ใบครับหนึ่งใบ
ใช่ใช่ใบเดียวใบเดียวใบเดียวครับ
หนึ่งใบหนึ่งใบ
ใบเดียวเท่านั้น นี่คือรางวัลสร้อยคอทองคำนะฮะ
เดี๋ยวครับอันนี้คือสร้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพอดีคอเลย
ครับผม
สร้อยแล้วครับผม
เห็นไหม
ใหญ่ไปใหญ่
ไม่ใช่
เส้นกระทัดรัด
ไป
อะไร
มาก
เดี๋ยวต้องเอาไปหลอมก่อนฮะครับ
เส้นกระทัดรัดมากชื่อ
และ
คุณสุภรุตเตชะตานนท์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ฮะ
ขอบคุณมากยังครับผม
อะไรวะ
และผู้โชคดีได้แก่
โอ้อะไร ได้เกิ
คุณมานีจิระบันดาลสุขครับ
ด
อยู่ไห
คุณมานี
คุณมานีครับ
คุณมานี
ถ้ามานีไม่อยู่ส่งมานะมารับแทนก็ได้
มานะ
ไม่เกี่ยวบ้าง
นะครับ
กำลังจะเล่นเลย
คนละคนกันครับ
ปิติบ้าปิติบ้า
โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไป
ครับ
นับหนึ่งสองสามเราจะติดต่อด้านหลังเนี่ย
ครับแสดงความยินดีด้วย
นะฮะ
ครับ
เบอร์โทรถูก
เดี๋ยวน้องแพท
นี่เขามีที่อยู่อยู่แล้ว
ต้อง
ครับผม
ต้องโทรตามไหม
ยังไงก็ไม่พลาด
ครับ
ที่อยู่เดี๋ยวหลายวัน
สมมติโทรไปปั๊บเนี่ยบอกว่าโทษนะครับคุณได้รับรางวัลเป็น
ครับ
ทองคำ
ทองคำราคา
ว้าว
6,000 กว่าบาทหนึ่งสลึงนี่ประมาณ 6,250 บาท
นะฮะ
ถามว่าเขาจะรู้สึกยังไงครับเซน
ก็ต้องตกใจครับบางทีเราอยู่ดีว่าเฮ้ยตกใจว่าได้ตอนไหนบางทีคนเราจะลืมว่าเราเคยไปหวังชิงโชคอะไรไว้
ดีอ๋อ จริงหรือเปล่าอ๋อ
อยู่ดีๆเขาเรียกว่าอยู่ดีๆทองตกใส่หัว
โอ้
ถูกต้องเขาเรียกว่า
เป็น
ตกดังตึ้งเลยที
โชคดีโชค
ครับ
เดียว
ดี
นี่เป็นเฉพาะสำหรับลูกค้าของ
ครับผม
P&G เท่านั้น
ใช่ใช่
ครับผมแน่นอน
จู
และผมอยากจะบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นได้ง่ายๆนะ
นะแน่นอน
ใช่ครับ
เพียงแค่ช้อปปิ้งนะครับ 299เอง
ผมด้วยป่ะครับ ผมด้วยหรือเปล่าครับ
โอเคครับได้ครับ
ขอบคุณผมมีวิธีการให้เซ็น
ยังไงครับ
ยังไงเอ่ย
เรารู้วิธีแล้วเรามีโอกาสได้สูงมาก
อะไรล่ะ ทำไมอ่ะ
ให้แฟนคลับทุกคนซื้อหมดเลย
แล้วก็เขียน
และเขียนชื่อ
แล้ว
ชื่อ
เรา
เขียนชื่อเราลงไป
เขียนชื่อเรา
รักตรงนี้
ถูกฮะถูก
โอเคโอเคโอเค
นั่นแหละ มันจะเจ๋งตรงนี้ครับนั่นแหละ
ต้องขอบอกว่าศิลปินพิธีกรบนเวทีไม่มีโอกาสได้ของ
เอ้า
นะฮะ
อะไรอ่ะ
ถือว่าจ้างมาแล้ว ก็ให้แฟนคลับได้แล้วก็เอามาแบ่งเราสิ
ใช่
ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวแฟนคลับได้แฟนคลับก็เอาให้เราทีหลังก็ได้
ถูกถามเขาหรือยัง
ใช่ครับ
ถามเขาหรือยัง
ไม่ให้ด้วย
ไม่ให้เลยอ่ะ
รีบยกมาไม่ให้
ถามด้วย
เขาเก็บไว้เองเลย
ถามด้วย
โอเค
ครับ
นะคะ
นะฮะเอาล่ะ
ให้สองหนุ่มฝากถึงสาวๆและแฟนคลับด้านหน้าดีกว่า
ครับ
ครับ
นะคะให้ดูแลสุขภาพกับสินค้าต่างๆของ P&G
ครับผมก็นั่นแหละครับเราเป็นผู้หญิงเนาะหรือว่าผู้ชายด้วยแล้วกันนะครับก็เราต้องดูแลตัวเองครับให้ดูดีตลอดเวลาไม่ว่าเราจะไปที่ไหนไปทำอะไรก็ตามคนก็อยากเห็นอะไรที่ดีๆคน
ครับ
ครับ
อยากเห็นอะไรที่สดใสนะฮะก็ดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วกันครับผม
แนะนำ P&G กันเลยนะคะงานนี้เยอะ
ใช่แล้ว
ครับผม
มากพี่รุธบ้าง
โอเค
ครับ
เชิญเลยฮะ
นะคะ เอาสั้นๆ
ไม่ครับโอเคสั้นๆนะ สั้นๆนะครับก็ใครที่รู้สึกว่าตัวเอง
จ้ะ
ยังขาดอะไรอยู่นะครับในเรื่องของการดูแลรักษาตัวเอง
อ๋อ จ้า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าผมนะครับ
ปั๊บ
สุขภาพร่างกายอะไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ารู้สึกว่ายังขาดอยู่ก็สามารถที่จะเลือกนะครับหนึ่งในผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับของ P&G มาเติมเต็มได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะแบ่งกันออกไปว่าสามารถช่วยอะไรได้บ้าง
อ๋อ มาเติมเต็มได้ จ้ะ เช่นดูแลผมนะ
ใช่สมมติว่าถ้าอยากผมสวยก็ต้องเอาเลือกอะไรมีแพนทีน
จ้า
Head and Shoulder นี่ขจัดรังแคนะครับ
เกรซ
ครับผม
Rejoice ก็ได้ถูกต้องโอ้เยอะมาก
สูตร รีจอยนะเยอะม
เยอะเยอะเยอะ
ประมาณนี้ผู้หญิงคนไหนอยากกำจัดขนนะครับก็แพนทีนได้ไม่ใช่
าก ไม่ใช่
Gillette
ยินเล็ต
โอ้ Gillette แบบผู้หญิงก็มี
พิมพ์แปลนี่ sensitive
หัวเราะอะไรครับเซน
เปล่าฮะ
เป็น Gillette
นะฮะ
ถูกแล้วถูกแล้วคนหมวดของ
sensitive นะคะ
นิดนึง
ผู้ชาย นะ
จอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แต่ว่าถ้าหากที่อะไรที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมองข้ามมันไป
ครับ ต้องดูแลต้อง
ทำให้ดีขึ้น
ก็ต้องดูแล
ใส่ใจ
ถูกต้องใช่ใช่
ใส่ใจเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันจะเป็นจุดเด่นของเรานะครับในการที่เราจะนำไปเขาเรียกว่าให้คนภายนอกเนี่ยเขาเห็นเรา
ครับผม
ประทับใจ
เข้ามาแล้วก็ประทับใจ
ครับ
นะคะนี่ก็เป็นคำฝากฝังให้สำหรับทุก
ใช่แล้วครับ
ครับ
คนดูแลตัวเองมากขึ้น
โอเค ท้ายสุดนี้
ฝากกันดูแลฝากดูแล
ฝากฝังเลยทีเดียว
แนะนำ
โอเค
เป็นคำแนะนำให้แบบดูแลตัวเองกันมากขึ้น
คือง่ายๆฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพอเสร็จปั๊บเนี่ยก็แวะ